อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยคการทักทายและบอกลาในภาษาเกาหลีกันนะคะ ในภาษาเกาหลีเนี่ยมีการใช้คำทักทายและบอกลาหลายแบบเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ไปดูประโยคแรกค่ะ อันยองฮาเซโย อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคทักทายเบสิกเลยนะคะ เราสามารถจะใช้กับคนที่เพิ่งรู้จักกันหรือคนที่อายุมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันยอง อันยอง สวัสดีจ้า ใช้กับคนที่สนิทหรือเด็กกว่าค่ะ ประโยคถัดมานะคะ 좋은 하루 보내세요. 좋은 하루 보내세요. ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ 좋은 아침입니다. 좋은 아침입니다. อรุณสวัสดิ์ค่ะ 안녕히 주무세요. 안녕히 주무세요. ราตรีสวัสดิ์ค่ะ 주말 잘 보내세요. 주말 잘 보내세요. ขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? สบายดีไหมคะ 오랜만이에요. 오랜만이에요. ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ประโยคนี้จะเป็นประโยคบอกลาค่ะ แต่จะเป็นประโยคสำหรับคนที่จะจากไปและบอกกับเจ้าบ้านว่า 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. ขอให้อยู่ด้วยดีนะคะ หรือแปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะสำหรับเจ้าบ้านก็ต้องตอบกลับไปว่า 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. ขอให้ไปด้วยดีหรือด้วยสวัสดิภาพค่ะ 다녀오세요. 다녀오세요. ประโยคนี้แปลเหมือนกับประโยคเมื่อกี้เลยค่ะ ที่แปลว่าเดินทางปลอดภัยนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ส่วนประโยคถัดมานะคะ ก็จะเป็นเอาไว้ถามสำหรับผู้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนั่นเองค่ะ ประโยคนั้นก็คือ 다녀왔어요? 다녀왔어요? กลับมาแล้วหรือคะ 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. จะทานให้อร่อยนะคะ ประโยคนี้มักจะพูดก่อนที่เราจะรับประทานอาหารค่ะ 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. ทานอิ่มแล้วค่ะ ประโยคนี้ก็จะเอาไว้พูดหลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ 맛있게 드세요. 맛있게 드세요. รับประทานอาหารให้อร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับประโยคทักทายและบอกลาแบบสุภาพในภาษาเกาหลีวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดอัปเดตคำศัพท์ใหม่ๆในทุกๆอาทิตย์ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง